สวัสดีค่ะ
เอ้ยทำไมสวยนะวะ ไปทำอะไร
ระวังกล้องชำรุด
ไปไป ที่ปิ่นเกล้าอย่างนี้ใช่ไหม
เหลือเวลาปีเดียวนะเที่ยวเต็มที่อ่ะ
ได้
เออ
ได้ค่ะ
โชคดีโชคดีเที่ยวสนุก
เที่ยวแล้วเดินเดินระวังนะ
ได้ค่ะ
เฮ้ยขอเล่า
สวัสดีจ้า
อยากเล่าเข้าไปแฟมิลี่มาร์ทใช่ปะแล้วก็บอกเขาว่าพี่คะขอเสื้อกันหนาว แล้วพี่เขาก็แบบว่า เลิกลักอ่ะ ผู้ชายผู้หญิง พี่ผู้หญิงเขาช่วยเขาเลิกลัก
เจอกันนะ
แล้วกูก็แบบทำไมว่ามันไม่มีเสื้อกันหนาววะก็ซาสีแม่งบอกว่ามันซื้อจากแฟมิลี่มาร์ทกูแบบงงว่าทำไมไม่มีกู แต่ปกติ
ครับผม
เสื้อกันหนาวจากแฟมิลี่มาเหรอ
เออแล้วแต่กูก็อ๋อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมิมี่ ผู้ร่วมทีมของเรา วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
อันนี้เราอยู่กันที่ครัวแปดริ้วค่ะ
อาหารมาแล้ว
กูเอากูเอากูเอา
เรามีแค่นี้เหรอ
ทุกคนดูยำอันนี้ดิ
มี มีอีกอย่าง
อันนี้คือแบบ
พูดเบาๆพูดเบาๆไปใกล้ๆกล้อง
ให้ทายคืออะไร ข้อหนึ่งยำวุ้นเส้นที่ไม่มีวุ้นเส้นแต่มีถั่วพู
จะเป็นจริงใช่ปะ
กับยำถั่วพู
จะได้แฮก
คือมันไม่ไม่ใช่ที่ถูกต้อง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง มาละ น้องมี่น่ารัก ชื่ออะไรคะ ชื่อมี่ เรียนชั้นไหนแล้วคะ ป สอง สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองน้องมี่ ลูกคุณน่ารักไหมคะ
กูมีลูกด้วยเหรอ
ลูกมี่
น่ารักก็ได้
น่ารัก
ไอติมอร่อยมาก ไอติมแบบ
อ่ะรีวิว
ทุเรียนคือแบบว่าทุเรียนจากสวนเลยอะ
เหรอ
ส่วนกะทิก็คือเหมือนแบบเขาจากสวนเหมือนกัน ก็คือกินแล้วแบบรู้สึกถึงแบบความ tropical แล้วก็แบบว่ากลิ่นที่มันแบบอบอวลอยู่ในปากแล้วแบบดีมาก
แล้วเรามีเมนูแนะนำอะไรอีกไหมคะ
ไอติม
ควบควบตัวเองก็ตกลงไปแล้วว่าเออมีรถสองคันวิ่งหกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงครึ่งแล้วเจ็ดโมงครึ่งไม่ได้ถอยหลังนะผมไม่เอาผมไปพรุ่งนี้
สวัสดีค่ะไม่ทำตาดิ ไม่ทำเหรอ ชัดมาก ใส่
สิ้นเดือนนี้เขาตัดแล้วหกโมงครึ่งไม่ให้มีแล้ว
เราอยู่ที่ไหนตอนนี้ เราอยู่ที่
หกโมงครึ่งมันเช้าไป
เออให้มีเจ็ดโมง
บ้านเทเลทับบี้บ้านเทเลทับบี้เหรอ
เจ็ดโมงถึงแปดโมง
ใช่แล้วตอนนี้เรากำลังขึ้นรถ
คนยังไม่ทันตื่นนะตื่นมาก็หก
แล้วก็โปรเจกต์เขา
เทเลทับบี้
โมงกว่า
ตัดออกไปแล้วเพราะว่า
อ๋อแล้วเรากำลังจะไปที่ไหน
นะเดี๋ยวได้วิ่ง
เรากำลังจะไปบ้านเขา
ไม่รู้ยังยังไม่วิ่ง
หรือถ้าเห็นเห็นเขาทำหนังสือแล้วอะ
ไปบ้านเราที่
แล้วน่าจะเริ่มสิ้นเดือนนี้
ทาวส์วิล
ให้มีตั้งแต่เจ็ดโมงไปคิวแรกอะ
เหรอ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกัน
คิวแรกเจ็ดโมงกำลังดี
เออ
ที่ ทาวส์วิล ทาวส์วิล
เจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่ง เพราะว่าถ้าออกแปดโมงมาต้องมาออกที่นี่อะไรบ่ายโมงนี่บ่ายโมงครึ่ง
สวัสดีก็คือ วันนี้
เออจะออกสองโมงครึ่งก็ได้สามครึ่งก็ได้แล้วแต่
มาเที่ยวกับตูน แล้วก็คิดในใจว่า
แต่คือให้ตอบคู่
เชี่ยตูนแม่งพากูมาลำบากอีกแหละ
คอยดูเออลูกค้าเขาโทรมาให้
ลำบากได้แต่แบบว่าก็
ตั้งแต่มีเท้านะคะ
รออะไรเงี้ยมันไม่แน่หรอก
ก็จะแบบว่าลำบากไม่ได้อีกต่อไป
วันนั้นเนี่ยผังก็โวยวายเราก็เดินไปซื้อของจนมาถึงพอดี
โดนแดดไม่ได้โดนฝนไม่ได้อีกต่อไป
รถไอ้นั่นไอ้สุดไอ้ที่ที่ขายของข้างๆซุปเปอร์เนี่ย
มีรถ รถเบนซ์ไปรับถึงหน้า
เราเห็น
ข้างหน้ากูละกันแม่
เท่าไหร่วะตัว
สามเจ็ดจุดสอง ดีมากดีไหม
อยู่ใน
เย้ พลอย
แล้วอยู่
ซาซิ อาการตอนนี้เป็นยังไงคะ
อาการดี
ค่อนข้างย่ำแย่
อาการดีเมฆหมอกชัดเจนอุณหภูมิสามสิบสององศา
สามสิบสองเลยเหรอ
มีฟ้าครึ้มนิดหน่อยฝนตกปรอยๆตาเริ่มจะพร่ามัว
อืม แล้วแล้วเธออะ
ตาพร่ามัว
ตัวเธอ
ตัวฉันสวย ฉันสวย ปากเริ่มจะซีด
เรื่องราวก็คือ
ไม่รู้เหมือนกัน
เรื่องราวคือ
ไม่อยากคุยกับกู
ไม่อยากคุยกับ
กูไม่อยากคุยกับใคร
ทุกคนเรื่องราว เรื่องราวก็คือตอนนี้ฝนตก แล้วเราก็เอาที่นี้ลงมาแต่มันปลิว ที่นี่เหรอ คือป้ายมันอยู่นี่อ่ะซาซิ มึงเห็นป้ายนี้ไหม เห็น เนี่ยเลย
โทรไหม
เออ น้ำตกวะนี่ น่ารักสัส
ไอ้เหี้ยหนาวอ่ะ
มึงกูว่าเขาตั้งใจทำเป็นน้ำตก มีพี่ทำอะไร สวัสดีจ้า เรามาเดินเล่นกันท่ามกลางสายฝน อันนี้เราไปกินข้าวกันใช่เราน่าจะไปกินหมูกระทะกันนะทุกคนเรื่องก็คือเมื่อกี้พลอยอ่ะ เอาน้ำซุปเว้ย ไปเทใส่แก้ว จนป้าต้องตะโกนออกว่าอันนั้นไม่ใช่น้ำเปล่านะคือน้ำซุป น้ำเปล่าอยู่ที่ขวดเข้าใจไหม
ไม่แล้วคือตอนแรกอะเห็นมันออกมาใช่ปะเห็นมีควันแบบร้อนๆก็รู้ว่ามันจะเป็นน้ำชาร้อนกำลังจะพูดว่าชาแบบ
อ๋อ
แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ
ปกติเหรอ
อ๋อแล้วเทมาก็แบบเอ๊ะทำไมชามมันใสๆใช่ไหมพลอยใช่ไหม
ขุ่น
อ๋อ
เราก็เหมือนจะมีวุ้นมะพร้าวแต่ไม่ใช่
คุณ อุ้ย
แต่มันเป็น
เป็นไรคะ
กูน่าจะเป็นเศษเนื้อ เอาน้ำเปล่าค่ะ
แก้เขินด้วยการเปลี่ยนน้ำนะคะ
เออ
เทกระทะลงมา ขอบคุณค่ะ อะไรอ่ะ
ตามไป
ขอบคุณค่ะ
เออกูรู้แล้ว
สวัสดีจ้า ตอนนี้เรากำลัง เดินเล่นอยู่ไหนนั่นแหละค่ะ อยู่ในหมู่บ้าน ฝนยังตกปล่อยๆ ฝนตกอีกแล้ว
อยากถ่ายรูปตรงแบบบ้านตรงเนี้ยถ่ายให้หน่อย
โอ้ย
อ้าว
อ้าว อ๋อนึกว่าจะแบบว่า
อันนี้ก็สวยค่ะ
จริง แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่า
แฟชั่นหน้าฝนนะคะ
เพราะว่ามีสามคน
มึงมึงอันนี้อันนี้กรุงเทพก็มีแต่สิ
นี่คือบ่อปลาคาร์ฟ
ดอกไม้ มึงกูเคยโมโหไอ้มิงตอนถ่ายรูปคู่กับดอกไม้ด้วย มันก็ปลอบใจกูว่าเชียงใหม่ก็มีมึงกูเลยโอเคกูสบายใจแล้ว
อะไรนะคะ
มันจะเป็นหรืออะไรกันปะ
เหมือนไหมคะ
กูเป็นหมู
เออมึงแล้วไอ้ที่มันมีไม้ผูกเยอะๆอะ
อยู่ข้างในหมู่บ้านค่ะ ต้องเดินไปอีกนะคะ สวยมากค่ะ ตอนนี้นะคะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เราก็มาซื้อ
ขนมทองโยะ
ขนมทองโยะ
เรามารีวิวเรามารีวิวกันดีกว่าค่ะ
เขาก็บอกว่ามันมี
กินเปล่าๆก่อนนะคะ
ค่ะ
เราจะมีหน้าเราเราจะ
<laughs> เป็นไงคะ
อร่อย
รสชาติเหมือนอะไรคะ
อยู่ร้าน
ไม่รู้จักเหมือนกันขนมพม่า
เขาเขียนอยู่ว่างานถึงข้าวเหนียวไม่รู้จักอ่าน
อร่อยไหมคะ
รีวิวอร่อย
จิ้มนมด้วยเหรอคะอุ๊ย
อู้
อย่าเข้าขนมนะ ตกใส่หัวไม่เป็นไร
ลองกินเปล่าๆก่อน
เป็นไงคะ เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ
คืออะไรอ่ะ
อร่อยไหมคะ
มันคืออะไร
ข้าวเหนียวกับยังงา มี่เป็นไงคะ
ข้าวเหนียวผสมงา
จิ้มหรือไม่จิ้มดีกว่า
จิ้ม
ยังไม่เคยจิ้มเลย
อร่อยมากเลย
อ๋อ ก็ว่า ยกนิ้วค่ะสติ
อร่อย
ก็คือหาดที่สองของเรา นมหก
มัน นมผกเหรอหมายถึงนม
นมข้น นมข้น
<laughs>
จ้า นะ
คือมันอร่อยมากเว้ย มันแบบเป็นแบบข้าวเหนียวผสมกับงาแล้วก็เอาไปทอด แล้วแบบมันมีกลิ่นหอมของงา พอกินแล้วแบบมันเป็นแบบเป็นข้าวเหนียวดำด้วยเว้ย แล้วแบบมันอบอวลอ่ะ
พี่เขาบอกว่าพูดผิด มึงพูดผิดหมดเลย ตีกล้วยมาด้วยค่ะ กล้วยชีสค่ะ กล้วยชีส ไหนเชียร์
เอาอันอื่นดิ
โอ
เข้าปาก
้
กินค่ะ
เชื่อเรามันร้อน
อืม
ร้อนเป็นร้อน
อืม
อื มลิ้นคือร้อน
คืออร่อยมากจริง มันแบบมันกล้วยชีสอะแล้วชีสมันเยอะมากอะ
อืมอันนี้อร่อย เหมือนกะลอจริงจริง
ไม่กินกับน้ำข้นปะ
กินกับน้ำตาล
กินกับน้ำตาล
ต่อไปนี้กูจะซื้อนมข้นมากินกับโรตีแต่กูไม่เคยกินกับโรตี
ใคร
น้ำตาจะไหลเยอะ
ไม่เคย
เกิดอะไรขึ้น
ไม่เอา
อะไร
อะไรอื่นหนึ่งสองสามปึ๊บ
มี่เกิดอะไรขึ้นกับมิมี่อะ
น้องไม่กินกล้วยแต่น้องได้กินกล้วยสิบ
น้องไม่รู้ว่าโรตีมีกล้วย
อันนี้นะคะเรากำลังถ่ายรูปกันอยู่ที่หมู่บ้านปิล็อกนะคะ
มึงบีบมี่แล้ว
พอแล้วอันนี้ อันนี้อันนี้นะ